มาที่ไหนเรียว มาที่ไหน มาที่ไหนวันนี้ ฮะ วันนี้มาที่ไหน
อ๋อ อำเภอสมเด็จ
เอาไปซีสมเด็จนะครับ เรามาทำอะไร <laughs> มาเต้นอาหาร วันนี้มาขึ้นเวทีนี้ นี่นะครับ บรรยากาศครับ หลังเวที สวัสดีครับน้องลีโอครับผม เป็นไงครับความรู้สึกมื้อนี้ตื่นเต้นบ่ครับมา ขึ้นความรู้สึกมื้อนี้ตื่นเต้นบ่
ได้ยินไหม
ได้ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยิน เสียงดังเสียงดังไม่มีไม่ ความรู้สึกตื่นเต้นนะครับครั้งแรกครับขึ้นเวทีฟินแลนด์ครั้งแรกนะครับผมครั้งแรกเปิดตัว แสงทองฟินแลนด์ครั้งแรกครับกับน้องลีโอครับผม รอขึ้น ต่อจาก แม่แสงทองนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
หมู่บ้านไปใส่หมู่บ้านไปใส่หมู่บ้านก่อน เดี๋ยวจะให้ เช็ค sound อยู่นะ อะไรบ้างมีไม่เนี่ยพอดีมาก
เจ้าพ่อพระราน
อ๋อ ต้นไม้สามช่องอะไรเนาะ ต้นไม้สามช่อง เดี๋ยว
<laughs>
ผู้ใดก่อน ผู้ใหญ่การ เป็นขาผู้ใหญ่การ พ่อคอยนั่นน่ะ น่าจะมาลอยสีพ่อคอยได้เมียนี่ ไม่ยอมกันแล้วว่างามคักมานะ เอาตะกี้ก็อยู่ทางคุณ
โอ้ยละนอ ย ละมือหนึ่งชายยืนให้อยู่ริมบึงพลานชาย บนน้ำอ้อมก่อแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู้ มายืนให้อยู่ล้อบึง แสนลำเพิงย่อมือไหวสามทีกราบเจ้า พอ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ว่าชายกอดเขา ให้หาเจ้าอยู่ล้อบึง เอ้ย แล้วฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้า พอ ละอยู่ฟ้าสุดินต่อและได้ยินเสียงน้อลูกเอิญโอ้ยเสินเจ้า แม่นเต้าคืนโอ้ยเสินเจ้า แม่นเต้าคืนโอ้ยเดโน โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ยนา
ผ้าลูกไส้มาฝากพี่ฝากน้อง
มาแล้วค่ะ น้องใหม่ป้ายแดงจากโตเกียวมิวสิกค่ะ
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าไปเห็นอันกินอันนอนอย่าไปเห็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินบ่าวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัยเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงอ้ายนี่ไงส่งตามสายลม
ศิลปินคนล่าสุดครับพี่น้อง
ก่อนเด้อแม่ยกเด้ อ
โอ้ยเดชายสาธุเด้อขอจงออกบอนคาถาน้ำโปคาถาลิ้นทองน้ำโป่งขึ้นดินดินพลันแก่เวิงเพิงแล้วแต่นี้ใจที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้เป็นนิดลูกรอดขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจะจระไม่เคยเข้าคานเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเคียงคู่หงทอดจริงผงกาอยู่ปงเลืองท้องตรงหน้าจะลืมไปว่าอยู่หลังอย่างดีใจที่เจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักให้กลับมาเร็วไวใจที่เจ้าพ่อพระราชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่ได้เกี่ยวบอกเคยเลี้ยวแลมองแลมองมีแต่จ้องคอยพอใช่ได้เกี่ยวบอกเคยเลี้ยวแลมองมีแต่จ้องคอยพอรอแต่วันจากบ้านนั้นเลี้ยวแต่คอยทุกบ่ได้เปรียบใส่ผู้เข้าก็ยังพอบางเบาไว้เสียงซาได้ใครนอกใครเขาปล่อยคำหวานเมื่อน้ำอ้อยน้ำตาลไม่หงมาเสียเลยใจเว้ยมันช้ำมาเจ้าว่าจะพ่อจะบอกให้เขาขึ้นมาหน้าวางไว้แนวบ่มีคนไทยเขาเสียเป็นป่าเจ้ากามาพี่ฟื้น พิกฟื้นขึ้นบ้านก็เฮากลมกับเจ้าองค์พ่อไม่สักไปไม่ละกังมิ่งเมืองให้น้ำเอิญน้ำเอิญให้น้ำเอิญน้ำเอิญให้น้ำเอิญ
ฝากน้องลีโอโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องเด้อ
ทักทาย